สวัสดีครับ เราเกมกันในทอมคลิปนี้จะมาเล่าถึงตัวละคร Allu ครับที่มีการ awake เป็นระดับ เอส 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 Plus ได้ครับ ในการ awake ก็จะมีทั้งหมด สิบ ขั้นด้วยกัน โดยผมจะเรียกขั้นที่หนึ่งครับ awake ครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ awake สอง ก็จะเป็น เอ สอง เอ สาม เรียงไปอย่างนี้นะ โดยในวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะมีขั้นที่เรา จะมาเล่าก็จะมี เอ สาม เอ ห้า แล้วก็ เอ เจ็ด ครับ เป็น สาม ขั้นที่เราจะมาเล่ากันวันนี้ ส่วนขั้นอื่นๆครับก็จะเป็นการเพิ่ม status ซะมากกว่านะครับ เป็นแค่ขั้น สาม เอ ห้า และ เอ เจ็ด ที่มีผลต่อ skill ของตัวละคร มาเริ่มที่ เอ สาม ก่อนเลยครับ เป็น skill ที่เพิ่มขึ้นมาครับ โดยความสามารถของ skill นี้คือจะเป็นลด cooldown ของ skill ที่มีชื่อว่า Nature Fury ซึ่งเป็น skill ที่ตัว Allu นะมีอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนก่อน Awake ครับ จะเป็นการไปลด cooldown ของ skill นั้นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทำให้สามารถใช้ skill นั้นได้บ่อยมากยิ่งขึ้น โดย skill Nature Fury จะเป็นการทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของคู่ต่อสู้ แล้วก็มีโอกาสติด stun หรือมึนงงครับ แล้วก็จะเป็นการเสกนะครับ หรือว่าอัญเชิญตัวลูกตาซึ่งเป็นสิ่งอัญเชิญของตัว Allu เนี่ยออกมาหนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้งในการใช้ skill นั้นด้วย ต่อมาจะเป็นการ เอ ห้า ครับ Awake ขั้น ห้า ก็จะส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงครับในตัว skill ulti ของตัว Allu โดยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาของ skill ครับหลังจากทำการ เอ ห้า เนี่ยจะทำให้ในโหมด พี วี พี เฉพาะในโหมด พี วี พี เท่านั้นครับ ใน พี วี อี ไม่ส่งผลนะ ก็จะทำให้ตัว Allu ครับเวลาเข้าต่อสู้ในโหมด พี วี พี เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนศัตรูครับได้หนึ่งตัวละครให้กลายเป็นเจ้าลูกตาหรือสิ่งอัญเชิญของตัว Allu โดยเจ้าลูกตาที่เราเปลี่ยนจากตัวละครของต่อสู้เนี่ยจะได้รับทั้ง Attack Defense และ เอช พี มาจากตัวละครที่เราเปลี่ยนครับเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครนั้นๆ โดยเจ้าตัวละครที่ถูกเราเปลี่ยนเป็นลูกตาเนี่ยจะถือว่าเป็นสมาชิกหนึ่งตัวของทีมเราด้วยนะครับ โดยมันก็จะช่วยเราโจมตีคู่ต่อสู้ ระยะเวลาที่ตัวละคร ตัวนั้นครับถูกเปลี่ยนเป็นเจ้าลูกตาเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ ห้า วินาทีด้วยกัน หรือหากระหว่างนั้นครับตอนเป็นลูกตาและโดนคู่ต่อสู้โจมตีจนตาย ตัวละครนั้นก็จะหายไปเช่นกัน แต่ในกรณีที่ตัวละครนั้นมันไม่ตายนะครับครบ ห้า วินาทีเนี่ยมันก็จะคืนร่างครับกลับมาเป็นคู่ต่อสู้เราเหมือนเดิม โดยในการเปลี่ยน เจ้าตัวละครนั้นครับเป็นลูกตาครั้งต่อไปจะไม่สามารถทำได้ในทันทีนะ จะต้องรอให้ผ่านไป สิบ วินาทีก่อน ถึงจะสามารถเปลี่ยนในตัวเดิมที่เราเคยเปลี่ยนเป็นลูกตาเนี่ยกลับมาเป็นลูกตาได้อีกครั้งหนึ่ง และในอีกกรณีหนึ่งครับ หากศัตรูเราเหลือตัวเดียวครับทั้งทีมเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียว เราจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวนั้นให้กลายเป็นเจ้าลูกตาได้นะ แต่เราจะเพิ่มความสามารถให้กับตัว Allu ขึ้นมาก็คือตัว Allu จะโจมตีตัวละครตัวนั้นน่ะ เป็น damage พิเศษเพิ่มขึ้นครับ คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของตัวละครนั้นนะ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับในโหมด พี วี พี ของ skill ulti ของตัว Allu แต่ในโหมด พี วี อี เนี่ย skill ulti ของตัว Allu ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือประสิทธิภาพของ skill ต่างๆครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการ buff damage หรือว่า buff ลด damage ของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นตั้งแต่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขึ้นอยู่กับค่าความแม่นยำของตัว Allu ครับ หาก Allu มีค่าความแม่นยำอยู่ที่ สองร้อย แต้มเนี่ย ก็จะได้รับ buff สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาในขั้นของ เอ เจ็ด ครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความสามารถในโหมด พี วี พี ครับ ที่เราจะมีการเสกคู่ต่อสู้ให้กลายเป็นเจ้าลูกตาเนี่ย ปกติเจ้าลูกตาที่เราเสกขึ้นมาเนี่ยจะมีเวลาอยู่คือ ห้า วินาทีด้วยกัน แต่เมื่อเราอัพครับเป็น เอ เจ็ด เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะนับ หนึ่ง ลูกตาในทีมเรารวมถึงเจ้าตัวที่เราเปลี่ยนด้วยนะ หนึ่ง ตัวเท่ากับ หนึ่ง วินาทีเอาไปเพิ่มครับกับเวลาของตัวละครที่เราเปลี่ยนเนี่ยคือจากปกติเป็น ห้า หากเรามีลูกตา หนึ่ง ตัวอยู่ในทีมก็จะกลายเป็น หก สอง ตัวก็ไปกลายเป็น เจ็ด ซึ่งสูงสุดเนี่ยมีได้เพิ่มได้ทั้งหมดเนี่ยคืออีก สาม วินาทีเท่ากับเราจะสามารถ เปลี่ยนตัวละครคู่ต่อสู้ให้กลายเป็นเจ้าลูกตาได้สูงสุดนานอยู่ที่ แปด วินาทีด้วยกัน และอีกหนึ่งความสามารถครับในระดับ เอ เจ็ด ครับที่ผมมองว่านี่คือความสามารถที่โดดเด่นเลยนะของตัว Allu คืออย่างแรกเลยครับ ปกติตัว Allu เนี่ยจะมีตายและฟื้นหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะ แต่คราวนี้ครับเมื่อทำการตายและฟื้นเนี่ยตัว Allu จะสามารถใช้ skill ultimate เนี่ยได้ถึง สอง ครั้งครับโดยไม่คิดค่าพลังงานในก่อนปล่อย skill ครับหลังจากตายเกิด และอีกความสามารถหนึ่งครับนั่นก็คือในโหมด พี วี พี Allu สามารถลงเป็นตัวละครตัวที่ หก ครับในโหมด พี วี พี ได้นั่นเอง ซึ่งแต่เดิมครับตัวละครที่ลงในตำแหน่งที่ หก ในทีมของ Summoner เนี่ยก็จะมีแค่ตัวซาวเล่นะครับหรือน้องกวางเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับคราวนี้เมื่อตัว Allu สามารถลงในตำแหน่งที่ หก ได้ครับซึ่งเป็นตัวละคร support ที่เหมาะกับอาชีพอัญเชิญนะครับก็จะสามารถเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับให้เพื่อนๆได้เอาลงมาในโหมด พี วี พี ในตำแหน่งที่ หก อาจจะใช้แทนของตัวซาวเล่ไปเลยก็ได้ครับโดยเฉพาะ skill การเปลี่ยนคู่ต่อสู้นะในโหมด พี วี พี เนี่ยให้กลายเป็นเจ้าลูกตาเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นแล้วนะครับ เล่าเกมกันในทำคลิปนี้ครับเล่าตัวละคร Allu ครับเมื่อทำการ awake ระดับ เอส เอส Plus แล้วเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับไม่มากก็น้อยครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับหรือหากมีคำถาม ข้อเสนอแนะหรือคำติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับ เล่าเกมกันในคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ